เอาทำอะไรอะ เออ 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 เออน่ากลัวจังเลย อืม
หมี
มีอะไรอะ
มีอะไรอะ
เขาเรียกผี เดี๋ยวดูอะไรอะ ดูอะไรอะ ฮะ ดูอะไรอะ ดูอะไรครับ ไหนทำผีหลอกให้ดูหน่อย ผีหลอกหลอกไง โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้
เกม Survival Horror ที่เราต้องหนีจากผีเปรตสุดเฮี้ยนในเปรตแดนมรณะ Setting บรรยาก
Tilly, tilly boo, close your eyes now. Someone's
เปิดพุงทำไมอะ เปิดพุงทำไมอะ ฮะ เปิดพุงทำไมอะ เปิดพุงทำไมครับ อาเดลเปิดพุงทำไมครับ โอ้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 ไม่ตีท้องนะลูก ไม่ตีนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวปวดท้องนะครับ ยิ้มหวานหน่อย อาเดลยิ้มหวานให้ดูหน่อย อาผีหลอกอะอาผีหลอก ผีหลอกน้องไงผีหลอกน้องไง ว้าวอ๋อน่ากลัวจังเลย โอ้โหโอ้โห เอ๊ะ โอ๊ยอืมอืมอืม
ไม่รู้
เอ้า อุ้ย อุ้ย เอะ เอะ เอ้าเอ้า เอ้า เอะ เอะ เจ๊เจ๊ ว้าว โอ้ เต้นเต้น
เกม Survival Horror ที่เรา เกม Survival
ไงไงผีมาแล้วไง
What's up with the, the balloon?
ผีหลอกทำไงอะ บายบายดิบายบาย